หน้าบูแล้ว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวหน้าเหี่ยวนะ อืมอุ้ยอย่างนี้เหี่ยวเหมือนกัน อย่างนี้ อย่างนี้แล้วยิ้มให้มีด้วย
มันมีได้ไหม
เออไหนทำใหม่สิ
สองข้าง
สองข้างเลย
สองข้างไม่ต้องทำให้มันหน้าบูอยู่ลูก
เจ๊ เอ๊ะ
อุ้ย
โอ้ย
มีอะไรใส่ทุกวัน
เอ๊
เบื่อแล้วค่ะ หนูทำอะไรอ่ะ นี่เขามาให้ทำให้หม่ามีดูนี่หม่ามี
ทำอะไรคะ อืมจะมาเอาโทรศัพท์มามีเหรอ มันไม่ได้สิ เจ๊ เอ๊ะ
อุ้ย
โอ้ย
เซเซเซ ไปไหนอะลูก
ไม่เอาไม่ดึงหนุกเดี๋ยวของหล่นนะ หนุก
เดินแบบอิสระเสรี
ได้มันคนละอัน
เอา
คะคนละอันเหรอคะ ไม่เอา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 เข้าปาก ไปไปไหนลูก
ไปไหนอะลูก
ไปไหนบ๊ายบาย บ๊ายบายไอวา ไม่ได้ไป
เท้าใหม่เท้าใหม่
เท้าใหม่
เท้า
ต่อไปมันก็จะใหญ่ๆขึ้น
มันจะใหญ่ๆขึ้นอะไร เท้าชาล่ะสิ
เท้าชาสิ
อุ้ย
โอ้บิ๊กฟุตแล้ว
อ้าว นี่ แสดงว่าเอาหนูเอาเท้าไปถีบใครหรือเปล่าเนี่ย
เลย
เนี่ยเท้ามันกำลังจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อยากเอา
อะไรล่ะ
ไหนเท้าค้างให้ดูหน่อย
แล้วทำหน้า
เฮ้ยหน้าบู้แล้ว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวหน้าเหี่ยวนะ อืมอุ้ยอย่างนี้เหี่ยวเหมือนกัน อย่างนี้ อย่างนี้แล้วยิ้มให้มีด้วย
มันมีได้ไหม
เออไหนทำใหม่สิ
สองขั้น
สองข้างเลย
สองข้างไม่ต้องทำทำให้มันหน้าบู้อยู่ลูก
โอ้ยมันมันตลกอ่ะไหนเอาอีกทีสิมันตลกอีกทีสิ
ทำอย่างเงี้ยน้องพี่เบาๆอ่ะอย่างเงี้ย น่ารักอะทำน่ารักน่ารักเป็นไหม แบบคิ้วๆอ่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็ยิ้มให้แบบนี้หน่อย โอ้
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วเนาะ
ชีวิตมันเครียดนะ
แต่น้องพี่ต้องพี่ห้ามแกล้งเบบีแล้วนะ
Go. Go. ย่าอยากไปหามัมมี่แล้ว
ว้าวเก่งมาก
ย่าอยากไปหามัมมี่แล้ว